พี่จับหนูทำไมอ่ะ หนูไม่มีอะไรให้พี่หรอก หนูหนีจากบ้านมา มีตังค์แค่ห้าสิบบาทเอง นี่ อ่ะ หนูให้ หนูไปขอย่าใหม่ก็ได้
เฮ้ย มีแค่ห้าสิบบาทจะเอาไปทำอะไรได้ อุตส่าห์จับมาทั้งทีต้องได้มากกว่านี้
อ้าว ก็หนูมีแค่นี้ พี่เอาไปเถอะ แล้วก็ปล่อยหนูไป
ปล่อยเหรอ จับมาแล้วใครก็ปล่อยง่ายๆล่ะ
แล้วนี่หนีออกจากบ้านมาทำไม
หนูอยากได้อะไรก็ไม่มีใครซื้อให้ จะอยู่ไปทำไม อยู่ไปก็ไม่ได้อะไร
แล้วหนีออกมาจากบ้านอย่างเงี้ย มันก็ยิ่งไม่ได้อะไรดิ แล้วเนี่ยมีตังค์ติดตัวแค่ห้าสิบบาท คิดบ้างไหมว่าหนีออกมาเนี่ยคนที่บ้านจะเป็นห่วงขนาดไหน
สรุปพี่จะเป็นโจรหรือเป็นครูเนี่ย เป็นโจรก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีสิ จะมาสอนหนูทำไม
เออใช่ แกเป็นโจรก็รับหน้าที่โจรให้ดีสิวะ
เออจริงด้วยลืมไปว่ารับบทโจร ดีในเมื่อตัดสินใจที่จะหนีออกจากบ้านก็ต้องรับผลที่ตามมาให้ได้ไอ้หนูเสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วจะรีบไปไหนเนี่ย
เร็วๆเลยเดี๋ยวก็หมดเวลาทำงานพอดี
จนพอไหมล่ะแบบเนี้ย
เออ ชุดนี้ก็ได้นี่
ไปได้เวลาทำงานแล้ว
หนูยังเด็กนะพี่จะให้หนูทำงานอะไร
ไปเดี๋ยวก็รู้
ปล่อยหนูนะ ขอเงินหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอทานดีจังแป๊บเดียวก็ได้เงินแล้ว ขอย่ายากกว่าอีก ขอเงินหน่อยค่ะ ขอเงินหน่อยค่ะ โหทั้งวันได้แค่สองคนเองเหรอเนี่ย
เป็นไงบ้างวันนี้ขอทานได้กี่บาทเนี่ย
ไม่ค่อยมีลูกค้าอ่ะพี่ มีแค่สองคนเอง
อะไรวะเนี่ยนั่งขอทานทั้งวันได้แค่สิบห้าบาท ไม่ได้การแล้วไม่คุ้มค่าน้ำมันที่ไปจับตัวมันเลย เอาไงดีวะพี่ปิง
ฉันว่าเด็กมันยังน่าสงสารไม่พอ
แล้วจะทำไงให้มันน่าสงสารกว่านี้แค่นี้ก็จนแล้วนะ
อย่างนี้มันต้องตัด
ฮะให้ตัดเลยเหรอพี่
พี่จะให้ตัดเลยเหรอ
กล้าหนีจริงเหรอ ออกจากบ้านเนี่ยไม่ได้สบายเหมือนในบ้านนะ แถมข้างนอกอ่ะยังมีโจรจับเด็กด้วย วัยเนี้ยกำลังขายได้พอดีโดนตัดแขนตัดขาไม่รู้ด้วยนะ
พี่อย่าตัดเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะหาให้มากกว่านี้
แล้วเราจะตัดอะไรดีอะพี่
ไม่อย่าตัดแขนหนูเลยนะพี่
ตัดแขนตัดขาอะไรตัดเสื้อไงมันต้องเก่ากว่านี้
เออก็จริงว่าทำไมคนไม่สงสารเด็กนั่งทั้งวันได้แค่สิบห้าบาท
นึกว่าจะโดนตัดแขนตัดขาซะแล้ว ขอบคุณค่ะ จริงสิ พี่เขายังไม่ให้เรากินข้าวเลย คุณย่าจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย ไม่รู้ว่าจะได้กินข้าวยัง เป็นห่วงคุณย่าจัง หึ จริงๆแล้วเราต้องเป็นห่วงตัวเองนี่ ขอทานทั้งวันได้แค่ห้าบาทเหรอเนี่ย ชีวิตขอทานหนูทำไมถึงมันเหนื่อยอย่างนี้ โอ้ยหิวมากเลยอะขอเงินนี้ไปซื้อขนมก่อนแล้วกัน
จะไปไหน
นี่แกจะขโมยเงินไปใช้ใช่ไหม
ขโมยอะไร หนูเป็นคนนั่งขอทาน มันก็ต้องเป็นของหนูสิ
แต่พวกฉันเป็นคนลงทุนเว้ยเงินที่นั่งขอทานได้ทั้งหมดต้องเป็นของพวกฉันไหนมาดูดิ
ปล่อยหนูนะ หนูไม่ให้
ปล่อยเอามา อะไรเนี่ยทั้งวันได้แค่ห้าบาทได้น้อยกว่าเมื่อวานอีกนะเนี่ย
เอาเงินหนูคืนมานะ หนูจะไปซื้อขนม
ไม่ให้เว้ยได้แค่ห้าบาทแล้วยังขโมยซื้อขนมอีกเหรอ เอาไงดีวะพี่เป็นอย่างนี้ต่อไปเราขาดทุนแน่ๆ
ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้วต้องตัดแขนตัดขาจริงๆแล้วมั้ง
ไม่เอานะพี่ อย่าตัดแขนตัดขาหนูเลย
ไปขึ้นรถ ไป
ไปไปแล้ว
ไม่เอาปล่อยหนู
เข้ามา
เข้ามาเร็ว
ไม่
เดินดีๆอย่าดิ้น
พี่ปล่อยหนูเถอะนะหนูสัญญาว่าหนูจะไม่หนีออกจากบ้านอีกแล้ว
มาบอกตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว
ไปเข้าบ้าน
ไม่นะ
ไป ไปเข้าบ้าน
คุณย่า พี่ดีม คุณย่าพี่ดีม คุณย่ากับพี่ดีมโดนโจรจับเหมือนกันเหรอ
เปล่าพี่กับคุณย่าไม่ได้โดนโจรจับมาแต่พี่กับคุณย่ามารับซิลกลับบ้าน
พี่ดีมให้เงินโจรเหรอหนูเลยกลับบ้านได้อะ
ไม่ได้ให้แต่พี่จ้าง เป็นไงล่ะหนีออกจากบ้านดีนะโจรสองคนนี้พี่จ้างมาถ้าเป็นโจรจริงๆอ่ะป่านนี้เขาตัดแขนตัดขาไปนานแล้ว
นี่เป็นแผนของพี่ดีมเหรอคะ
ใช่เป็นแผนของพี่เองแหละพี่เห็นว่าซิลออกไปข้างนอกก็เลยจ้างคนตามไปดูแล้วแกเป็นโจรจับซิลไปไงซิลจะได้รู้ว่าเป็นเด็กออกจากบ้านคนเดียวมาอันตราย
หนูขอโทษนะคะที่หนูหนีออกจากบ้าน
พี่ก็ต้องขอโทษซิลด้วยนะที่พาซิลหนีออกจากบ้าน ถ้าพี่ไม่เห็นว่าซิลหนีออกจากบ้านก็คงแย่กว่านี้
ทีหลังอย่าทำอย่างนี้นะ ถ้าโดนโจรจับไปจริงๆอ่ะจะไม่ได้กลับมาหาย่ากับพี่ดิมนะ
หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะย่า
หิวเหรอซิวได้กินอะไรบ้างยังอ่ะ
ยังค่ะพี่เขาสองคนไม่ให้หนูกิน
โอ้โห นี่จะเล่นเป็นโจรสมบทบาทไม่ให้เด็กกินอะไรเลยเหรอ
ขอโทษทีครับผมกลัวน้องเขาไม่เชื่อ เฮ้
โอเคหนูจะกินพาสต้า
โอเค บาย
เชิญครับ
บาย